ทางบริษัทค่ะโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดค่ะร่วมกับจังหวัดอำนาจเจริญได้มีการจัดสัมมนาค่ะโครงการบูรณาการพัฒนาเมืองอัจฉริยะสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ที่ห้องประชุมดอกจานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ ตำบลโน่นน้ำแทง อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนา โครงการบูรณาการพัฒนาเมืองอัจฉริยะสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการใส่เทคโนโลยีมาพัฒนาพื้นที่ มีการเชื่อมโยงโครงข่ายต่างๆ เข้าหากัน เพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนในทุกๆด้าน โดยมีนายชูเกียรตินามบุญเรื่อง ผู้ซอยกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มขายและปฏิบัติการลูกค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง นายพรชัยสาโทโทรคมนาคมจังหวัดอำนาจเจริญ หัวหน้าส่วนราชการผู้แทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญทั้ง 64 แห่ง เข้าร่วมการสัมมนาในเทื่อนี้สำหรับการจัดสัมมนาค่ะ เพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการพัฒนาชุมชน สู่เมืองอัจฉริยะ สร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยนข้อมูลภายในกลุ่ม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเกี่ยวกับการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ เพื่อนำเสนอบริการด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาซอยสนับสนุนการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ